สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสวรรค์เนาะเมื่อนี้ก็เป็นวันที่2เดือนพฤศจิกาเดือน11ปี2020พี่น้องก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเมื่อนี้ ออกมาตีข้าวปลูกเนาะ ตอนนี้เขาก็ สิไล่งัวออกทางนอกไปหากิน น้ำกินในเพื่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งไปชมกันเลยเนาะเป็นบรรยากาศเมื่อนี้เนาะพี่น้อง เป็นบรรยากาศเมื่อวันที่2นี่แหละ หลังจากที่เขาเก็บเข่าแถวโน้นขึ้นเบิดแล้วก็เอางัวเขามาผูกไว้ มันที่ไหลออกไปทางนอกพวให้มันไปอยู่ทางนอก ที่ข้านง่ายพุ่นละ ผู้วางเขาตีเขาปลูก เบิ่งบรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใส แดดเป็นแดด แต่ก็ดีได้พี่น้อง มีลมเนาะถึงจะแดดแต่มันก็มีลมแบบให้เราเย็นสบายเลย เฮ้ยเฮ้ย ข้าวเที่ยงกับกบคือเก่าหมดนี่ เฮ้ย อีดำอีดำแดงเบิ่งมันวีหางแอลมันดีดี ใส่ไปใส่มา พ้นนี่น่ะสิเบิดละโบ ว่าในมืดครึ้มได้ เดี๋ยวมื่อนี้ผัดอันนั้นแน่ แดดเลย มากับเบาเล่าเนาะเบาเล่าผัดอยู่เทิงเทียง เฮ้ย เริ่มสิอิ่มหยาอะไรง่วงอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไหม ออกไปหากินทางนอกบ่ งัวบ้านเฮาบ่ค่อยเป็นราคาปานใดดอก แพงสุดก็มีแต่ราคาประมาณ 14,000 13,000คำใหญ่ๆอันนี้ก็ประมาณ15,000เนาะ แต่บ่ฮอดได้2-3 หมื่นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแจ่มใส ผู้แม่เรา ไหลไปทางนอกเปิดหัวมันออกแล้วเฮาไปผู้เลยเฮาไปวงพายผู้เลย น้องปลาเฮา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อีแม่ วะ ลูกคนเอิญหาเลย อิ่มแล้วอิ่มแล้ว มักกินเกลือนะ วังหันบางคนเคยกินเกลือ
แล้วมาดิ
จัดการมุม ไปเลย ผูกเชือกเมื่อไรบักเทิกบักเทคนี่ก็ได้ ได้ปีกายนี่เทิกอันนี้ ได้บางครั้งเกี่ยวเข่าปีกายนี่ไงเลยเด้ เธอบักมุม เออ ครบโลด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดุลี ครบโลด มันบุกินได้น้ำนะให้น้าไป บุกินเนาะ น้ำบักลายหนึ่งบุกิน เฮ้ย ปล่อยมันออกเลย เออ มันหัวก่อน มันไปกินน้ำแล้วเนาะ ตีเขาปลูกกะเราตีแล้วแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ยังเหลือแต่พัด ปกติสิเหยียบเอาเนาะ หรือว่าเหยียบเอาแหละแต่มันในพตี เพิ่นมากินน้ำนะให้น้ำบ่อึดบ่กินได้พี่น้องมากินอยู่หนอง หนองปลานี่แหละ โอ้ทางโน้นน่ะจะเป็นง่วงบ่แงม เพิ่นเอาเขามาปล่อย เมื่อสิเข้าป่าหาหน่อไม้ก็ บ่ได้เข้าซ้ำ หามาหนึ่งใส่ตู้ไว้ ไว้กินกับแจ่วไว้แกงก็แซ่บเนาะ เพิ่นมักกินน้ำสะอาดได้น้ำใสๆได้ มื้อนี้บรรยากาศแจ่มใส งัวน้องพร พูดแหละขึ้นไปน้ำงัวบ่แง้มพวกมันนี่ พอเราป้านไว้แล้วได้นี่ ป้านไว้เลยน้ำก็ได้ พายก็ยังบ่เลิกเท่าได้ดอกมันเริ่มจากอันนั้นแหละ เริ่มจาก ตืดเลยกินซ้ายไหลมาโถม ปลูก ผักใส่โพนไว้กินเพราะว่าสิเป็นต้นหอมแล้วกับผักชีเนาะ ไปเบิ่งใกล้ๆก่อน เข้าก็เหลืองเลยจีน่าก็ได้เกี่ยวไปได้นี่ มาฮอดดอกอาทิตย์หนึ่งนะที่ได้เกี่ยวละ ได้ผัก อันนี้จะเป็นโพนระปุผักเนาะ อันนี้พี่น้อง อันนี้ผักกาดหื่นเนาะ กินกับป่นกบป่นปลาป่นอิหยังกระแซบ มันสีหืนๆนะพี่น้อง ขั้นสมกระแซบ อันนี้จะเป็นผักอันนั้นผักสะระแหน่ กำลังเริ่มงามเพราะว่าช่วงฝนตกมันก็บ่งามพอฝนหยุดตกมันจังสิงาม ผักบัวหรือว่าต้นหอมอะไรนั่นน่ะเป็นผักหอมป้อม ปลูกเสียโพนพอได้กินอะไร หายพ้นหยุดตกคักๆเลยปลูกอยู่ปลูกพอเราเห็ดชวนอีกบอนหนึ่งพอ กระต่ายก็ลงอยู่ แต่ก็บ่ถือ เพิ่นฉลาดเด้ เบิ่งเขา มุงมุงมันล่มโอ้ จักเมื่อแล้วจักสิแล้วคำเกี่ยวอยู่บัดนี้ หัวมันล่ม เข้าหวานเขาได้นี่ ได้อยู่บ่สอบตรงเบิดนี่ ก็มากก็เป็นห่วงดีอยู่ ห่วงใหญ่ห่วงงามอยู่ได้ แต่ว่ามันเป็นเฉพาะ มองที่มันมีน้ำเท่านั้นห่วงใหญ่ห่วงงามห่วงโน้นๆทั้งนั้นมันก็สิบ่เป็น โอ้ย ลมไปกันไปไปกันมาพี่น้องเอ้ย มันได้ห่วง มันจะเป็นแบบขี้แมงวันลายเนาะเป็นดำๆนี่นะ นี่ ทางนี้บ่ว่าวและห่วงงามอยู่ที่ทางนี้ ไป ขึ้นเทียงก่อน ปล่อยเข้านี่แล้วก็ปิดหัวไว้ ป้านี่แหละว่า ตอนเช้าเฮาผูกแถวพูนแถวไหนา ผูกแล้วก็ย้ายผูกย้ายวางเฮาเกี่ยวเข่าออกเบิดหั้นนะ บัดนี้เฮาก็ป้าเพิ่น ตามใจ พี่นายน่ะสิได้ดำเอาเนาะวังนี้เนาะ หวานอันนี้คือสิบ่เป็นหญ้ามันคือสิหลายหั้นนะ บรรยากาศดีดีเลยถึงสีแดดแต่ก็มีลม ช่วงนี้ก็อยู่แต่ไห่อยู่แต่หน้าแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปใส่ดอก เก็บเกี่ยวเข่าแล้วพุ่นเลย นี่เม็ดข้าว ท่วมหัวแต่เชียร์อย่างเดียวมันล่มไปกัน เกี่ยวนี่คือสิยากอยู่ เข่าล่มเนาะเกี่ยวมันสิยากหั่นล่ะ ใครแต่เข่าที่มันยืนอยู่ เกี่ยวง่าย ให้โตที่เข่าเจ้าแห้งคัก ล่มไปกันเพียง อันนี้ เขาเป็นเขาสูงเนาะ บ่งงามก็งามบ่ขี้ไล่ก็ขี้ไล่ หวังได้มีน้ำ ก็งาม เขาก็ได้ ขึ้นเที่ยงก่อนมัน ลมเย็น ใกล้สิฮอด ฤดูหนาวเลย โอ้ย น้ำลายจะแต่ เวลาเกี่ยวของเบิดกับ เป็นแบบนี้แหละเนี่ย เริ่ม จะหน่อยพ้นหยุดตกยังหยุดตกก็เริ่มแห้งแล้วมัน โอ้พอแล้วให้กินทั้งเที่ยงว่ะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิป ไปเลี้ยงวัวงัวออก ไปกินน้ำก็ ขอจบคลิปเอาไว้สำหรับพี่น้องไอ้มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่จากช่องเฮา พบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีพี่น้องไปแล้วบ๊ายบาย